สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไผ่น้ำเต้าหยกนะคะ ข้อเขาสวยมากค่ะ ลายสวยข้อสวย สีสวยค่ะ มีรากอากาศนะคะ สามารถตอนกิ่งได้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจไผ่น้ำเต้าหยกนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามสวนค่ะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ